เวลาที่เราจะบอกลาเพื่อนฝรั่งเนี่ย เรามักจะนึกถึงคำว่า goodbye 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 แบบนี้กันใช่ไหมคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ ฝรั่งเขาไม่นิยมใช้คำว่า goodbye เวลาที่บอกลานะอ่ะโอเค เราอาจจะเคยได้ยินกันบ้าง แต่ถ้าให้พี่แอนพูดถึงความนิยมนะคะ หรือว่าประโยคหรือคำที่เขานิยมมากกว่านะ เวลาที่เขาจะบอกลาใครสักคนในภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งเขานิยมใช้คำไหนมากกว่ากัน ไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ครูพี่แอนกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูพี่แอนทำคลิปบ่อยๆนะ อย่างวลีแรกเลยนะคะ ที่พี่แอนนิยมใช้บ่อยมาก เวลาพูดคุยกับเพื่อนฝรั่งหรือเวลาต้องบอกลานะ ก็จะชอบพูดว่า alright I'll see you later I'll see you later หรือสั้นๆก็จะเป็น see ya okay see ya นะคะแบบ okay see ya เอาไว้เจอกันนะ สาเหตุที่พี่แอนชอบเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราเหมือนเป็นการ promise เขาไว้อะว่าเออเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะ ประโยคต่อไปเลยก็คือ I'll talk to you later I'll talk to you later เออไว้คุยกันใหม่นะ ไว้คุยกันใหม่ จะคล้ายๆกับ see you later เลยค่ะ talk to you later see you later ได้หมดเหมือนกันนะคะ ไว้คุยกันนะ เออ ไว้เจอกันนะแก บ๊ายบายแกนะคะ หรือบางทีก็พูดสั้นๆก็ได้ โอเค bye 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 สั้นๆก็ได้นะคะเราจะเป็นแบบ catch you later โอเค catch you later อืม ไว้ติดต่อกันนะ ไว้คุยกันนะ We should meet up again later We should meet up again soon เราน่าจะนัดกันใหม่นะ เราน่าจะมาเจอกันใหม่นะนะคะ ทีนี้สาเหตุที่พี่แอนไม่ค่อยแนะนำให้ใช้คำว่า goodbye เนี่ย เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะลากันยาวๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราไปส่งเพื่อนที่สนามบินเนาะ แล้วแบบโอเค น่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เหมือนเหมือนเหมือนแช่งนิดนึงว่าแบบ goodbye เราน่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ลาก่อน มันคือลาก่อนอะซึ่งเวลานักเรียนพูดกับเพื่อนที่เป็นคนไทยด้วยกัน นักเรียนพูดคำว่าลาก่อนปะสมมติวันถัดมาจะเจอกันแล้วอะแต่พูดว่าโอเค ลาก่อนนะมึง เออมันฟังดูเหมือนจะไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ เป็นลางที่ไม่ดีนิดนึงเหมือนกันนะจะว่าไป ถ้าสมมติเราไปออกเดทกับฝรั่งเนาะ แล้วถึงเวลาจากลากัน เราอยากจะเจอเขาอีกค่ะ นักเรียนจะพูดว่าอะไร ลองตอบกันไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในคลิปของครูพี่แอนในช่อง YouTube เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย